วันนี้เป็นเย็นวันศุกร์นะครับเด็กเพิ่งเลิกเรียนนะครับ <laughs> ตามไม่เลิก ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บริเวณลานจอดรถโรบินสันบ่อวินนะครับก็มีจัด งานแสดงสถานีไดโนเสาร์นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับ เด็กก็ชื่นชอบนะครับ การเคลื่อนไหว สมจริงมากเลยนะครับ เหมือนไดโนเสาร์มีชีวิตจริงๆเลย อันนี้อะไรเนี่ยน่าจะ ที่เขาเรียกชื่อสั้นๆว่า Raptor ครับ ผมก็จำชื่อเต็มไม่ได้ ไม่ใช่ Raptor นะครับเป็นมาริออนิก การเคลื่อนไหวค่อนข้างสมจริงนะครับ อันนี้ไทรันโนซอรัสหรือ T-rex นะครับ เด็กค่อนข้างชื่นชอบนะครับ ส่วนนี้คือสไปโนซอรัสนะครับ แต่แน่นอนอันนี้น่าจะ จำชื่อเต็มไม่ได้ครับ จำได้แต่ Raptor ครับ ครับ เวโลซี Raptor นะครับ ตัวนี้คือพาราซอ โลโลฟักนะครับอ่านยากนิดหนึ่งชื่อ เคลื่อนไหวสมจริงนะครับ นี่ก็คือ โคลิโทซอรัสนะครับ ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้หน่อย ไม่หน่อยอ่ะเยอะเลยครับ นี่คือเทอราโนดอน อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ไทเซอราท็อปนะครับ อันนี้ เหมือนท่าที่มันนอนป่วยในหนัง Jurassic พาร์คภาคแรกเลยนะครับ อ้าว นิ่งไปแล้วตายแล้วครับ
กลัวอะไรลูก
<laughs> เด็กกลัวนะครับ <laughs>
Overacting เลย กลัวอะไรลูก แม่น้องไม่ โอ้ย กลัวแล้วมาดูได้ไงลูก โอ๊ย
อันนี้คือ แองคิโลซอรัสนะครับ
พ่อมาดูมา
นี่คือสเตโกซอรัสนะครับ มีลูกแล้วก็มีไข่ด้วย
มันมีคนอยู่ข้างใน
<laughs> เด็กกลัวนะครับ <laughs> วันนี้เป็นเย็นวันศุกร์นะครับเด็กเพิ่งเลิกเรียนนะครับ น่ากลัวครับ <laughs> ไม่แปลกที่เด็กจะกลัวครับ <laughs> ขนาดคนโตยังกลัว <laughs> ตามไม่เลิก <laughs> เห็นถือกล้องวิดีโอตามเลยครับ หลบกันครับหลบกัน
ดูน้องกลัวนะ
เด็กเด็กคนก็ไม่กลัว อันนี้คาโนทอรัสนะครับ แล้วก็มีบริการ เด็กขี่ไดโนเสาร์นะครับ อันนี้คือ ดิโลโฟซอรัสนะครับ โอ้ย มีพ่นพิษได้ด้วย ครับวันนี้เย็นวันศุกร์นะครับเด็กเลิกเรียนก็จะเยอะ หน่อย แต่พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะกว่านี้นะครับ นี่ก็คือมี จำหน่ายของที่ระลึกด้วยนะครับ นะครับ ยังไงก็โปรโมทช่วยเขาหน่อยนะครับ ที่ผมถ่ายตอนนี้ก็คืออยู่ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์บ่อวินนะครับวันที่ 10 ถึง 20 กันยายนนะครับ 63 ใครอยู่ละแวกใกล้เคียงแถวนี้ก็แนะนำให้พาลูกหลานมาเที่ยวนะครับเด็ก ค่อนข้างจะชอบมากเลยนะครับไดโนเสาร์เสมือนจริงนะครับเคลื่อนไหวเหมือนจริงมากเลยหรือถ้าพ้นกำหนดนี้ไปถ้าไปเปิดแสดงอยู่ที่ไหนใกล้ๆบ้านท่านก็แนะนำนะครับให้เข้าไป ให้พาลูกหลานเข้าไปดู หรือว่าอุดหนุน นะครับการท่องเที่ยวแล้วผู้ประกอบกิจการการท่องเที่ยวของคนไทยครับดูแล้วคนจัดงานก็น่าจะเป็นคนไทยนะครับ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับในช่วง หลังโควิด เศรษฐกิจซบเซาแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆหน่อยด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ